ถนนพังถูกปล่อยทิ้ง พื้นถนนแตกร้าวไม่ได้รับการแก้ไข ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เสี่ยงอันตราย ทำไมหน่วยงานรับผิดชอบถึงไม่ดูแล เมื่อถนนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ไม่ได้รับการใส่ใจจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ปล่อยทิ้งไว้ไม่มีการปรับปรุงซ่อมแซม ความเดือดร้อนจึงตกมาที่ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก ยานพาหนะที่อาจชำรุดเสียหาย และความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ภาพของถนนชำรุดในหลากหลายพื้นที่ที่ประชาชนประสานขอความช่วยเหลือ ผ่านทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน เปรียบเสมือนตัวสะท้อนให้เห็นถึงการปล่อยปละละเลยของหน่วยงานรับผิดชอบ โดยเฉพาะถนนชำรุดบางพื้นที่ ถูกปล่อยทิ้งไว้นานนับปี แต่ไม่มีการปรับปรุงซ่อมแซม กลายเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ และความสูญเสียอีกมากมายที่ตามมา การเป็นสื่อกลางรับเรื่องจากประชาชนตั้งแต่ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนชำรุด ประสานหน่วยงานรับผิดชอบนำมาสู่การปรับปรุงแก้ไข จึงถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของร่วมด้วยช่วยกัน นอกจากจะช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการแก้ปัญหา ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัย และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน จากนี้คงต้องฝากถึงหน่วยงานรับผิดชอบ หากเกิดถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อในพื้นที่ ควรรีบดำเนินการแก้ไข และเพื่อจัดการปัญหาให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ คงต้องฝากถึงประชาชนทุกคนมาร่วมกันดูแลสังคม เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล เกิดเป็นเครือข่ายคนทำดี เมื่อพบเห็นถนนชำรุดแจ้งทันทีที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกัน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เพราะการส่งต่อน้ำใจไม่เคยหยุดนิ่ง เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุขอย่างยั่งยืน